กรณียักษ์ใหญ่อสังหาของจีน เอเวอร์แกรนด์ ที่ล้มละลายนะครับทางธนาคารกรุงเทพมองว่าจะไม่ส่งผลมาถึงประเทศไทยและเชื่อว่าประเทศไทยนั้นมีประสบการณ์จากวิกฤตปี สี่สิบ แล้วครับ กรณีภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนส่งสัญญาณฟองสบู่จากผลพวงหนี้เสียเอเวอร์แกรนด์ล่าสุดได้มีการยื่นขอล้มละลายในสหรัฐนะครับเรื่องนี้นายสิทธิชัยจิวัฒนากุลรองประธานอาวุโสและผู้จัดการทั่วไปสาขาฮ่องกงธนาคารกรุงเทพเชื่อว่าทางการจีนจะควบคุมได้และมีนโยบายช่วยเหลือผู้ประกอบการเนื่องจากเป็นรายใหญ่หากปล่อยให้ล้มไปจะส่งผลกระทบอย่างหนัก ส่วนธนาคารกรุงเทพมีนโยบายระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อกลุ่มนี้ในตลาดต่างประเทศอยู่แล้วเพราะว่ามีบทเรียนจากวิกฤตปี สี่สิบ การปล่อยสินเชื่อจึงเกือบจะเป็นศูนย์ที่มีอยู่ก็จะเป็นสินเชื่อรายย่อยเช่นคนจีนหรือคนฮ่องกงที่สนใจลงทุนอสังหาในไทยสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตยืนยันนะครับว่าวิกฤตนี้จะไม่ลุกลามมาถึงไทย ธนาคารกรุงเทพยังวางยุทธศาสตร์ผลักดันให้สาขาฮ่องกงเป็นเกตเวย์เชื่อมการค้าการลงทุนระหว่างนักธุรกิจจีนและอาเซียนรวมถึงไทยรองรับโอกาสการลงทุนเขตเศรษฐกิจ จี บี เอ และขานรับจังหวะเศรษฐกิจโลกที่กำลังฟื้นตัว พร้อมทั้งเปิดรับเงินลงทุนจากจีนที่ไหลเข้าสู่ไทยทั้งในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและกลุ่มทุนใหญ่ที่เป็น Holding Company ครับ